สวัสดีค่ะแม่มาโคนี่ค่ะสำหรับคำถามนะคะ คือพนักงานรายวันสามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้หรือไม่นะคะ ถ้าเรามี 3 ข้อนี้นะคะ สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านผ่านแน่นอนนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คือจะต้องมีการจ่ายประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 33 ก็คือต้องให้บริษัทจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งเราจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้ามีการจ่ายประกันสังคมมาตรา 33 นี้นะคะ ก็ผ่านเงื่อนไขที่ 1 นะคะ ส่วนเงื่อนไขที่ 2 นะคะ ถ้าเราเป็นพนักงานรายวันนะคะ จะต้องมีเงินนะคะ เงินเดือนที่โอนเข้าบัญชีธนาคารไหนก็ได้นะคะ โดยที่ผู้ที่โอนเงินเข้ามานะคะ จะต้องเป็นกรรมการบริษัทที่มีชื่อระบุอยู่ในหนังสือรับรองนะคะ หรือโอนผ่านระบบเพโรจะถูกต้องตามที่ธนาคารต้องการมากๆนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็คือต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ที่ระบุว่าเราผ่านทดลองงานนะคะ หรือว่ามีอายุงานตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้รับการพิจารณาที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพนักงานรายวันนะคะ ที่กำลังมีความสงสัยว่าตัวเองสามารถยื่นกู้ได้ไหมนะคะ ถ้ามี 3 เงื่อนไขนี้นะคะ ก็สามารถยื่นกู้ผ่านแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีข้อมูลที่อยากรู้ด้านใดเกี่ยวกับการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านเรามาได้ค่ะเดอะมาร์โคนีนะคะ ยินดีให้ข้อมูลทุกด้านเกี่ยวกับการยื่นกู้สินเชื่อธนาคารนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 093-396-2949 นะคะ หรือ 096-019-9692 ค่ะ หรือจะทักทางไลน์ทักทาง inbox มาก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ